โอเคค่ะ What is this subject?
Subject Math.
What is this topic?
Topic ปริมาตรและความจุ
ตอนนี้เราหาปริมาตรหรือหาความจุ
ปริมาตร
ตอนนี้หาปริมาตรนะคะ ยังไม่ถึงวิธีการหาความจุ ทีนี้มาดูอยู่ที่เพจ
93
93 นะคะ 93 ข้อที่
3
3 จะเป็นลักษณะรูปภาพดังนี้ Look at the picture ดูซิ teacher วาดถูกหรือมีตรงไหนผิดไม่ตรงกับหนังสือแบบฝึกหัดหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
มีไหมคะ
ไม่มี
โอเค ทีนี้มาถึงการแบ่ง ถ้าเกิดเป็นภาพแบบนี้ น่าจะแบ่งได้กี่รูป
สองลูก
น่าจะแบ่งได้2รูปโดยแบ่งเป็นแนว
นอน
นอนนะคะใช้ปากกาแดงหรือดินสอแบ่งไปเลย เป็นเส้นประหรือเส้นตรงก็ได้ ตามนี้ แล้วให้รูปไหนเป็นรูปที่หนึ่ง
ข้างบน
รูปข้างบนเป็นรูปที่หนึ่งแบ่งได้กี่รูปคะรูปนี้
สองลูกค่ะ
แค่สองเนาะโอเค รูปที่หนึ่งรูปที่สองเวลาซื้อได้เขียนเนี่ย เขียนให้เต็มนะคะ อันนี้ teacher เขียนย่อให้ดูเพื่อเวลาเราทำมันจะได้ง่ายต่อการทำเชื่อไหมบางคนดูความกว้าง ความยาวความสูงยังไม่เป็นไหนใครดูยังไม่เป็น hand up
บางข้อบาง
เพราะฉะนั้นน็อตก็หันมาตรงๆแล้วฟังไม่ต้องไปจับความสนใจไปด้านอื่น รูปที่หนึ่งมีแค่นี้นะคะ รูปที่หนึ่งส่วนใหญ่เลย แต่ละรูปไม่ว่าจะแบ่งได้สองรูปสามรูปเนี่ย ความกว้างมันจะเป็นอันเดียวกัน ใช่ไหมคะ เพราะรูปนั้นเนี่ยมันจะกว้างเท่ากันอยู่แล้ว แต่มันมีลักษณะเปลี่ยนไปหลายรูปแบบเฉยๆซึ่งสูตรของการหาปริมาตรคือ
ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง
กว้าง จะมีแค่สูตรนี้สูตรเดียว กว้างคูณยาว
คูณสูง
คูณสูง นี่คือสูตรที่เราจะต้องใช้ในทุกข้อ กว้างคูณยาวคูณสูง รูปที่หนึ่งมีความกว้างบอกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่ในหนึ่งรูปมันจะบอกความกว้างเดียวก็คือ
9
เท่าไหร่คะ
ห้า
5 เซนติเมตร มันเป็นความกว้างของรูปนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องเป็น
ห้า
5 นะคะ เราก็ใส่ไปเลย
ความกว้าง
ความกว้างคือ
ห้า
5 ใส่เครื่องหมายคูณไว้ กว้างคูณอะไร กว้างคูณ
ยาว
ยาว ยาวคือ
เก้า
นี่นะคะ ยาว ของรูปที่หนึ่งนะ นี่คือความยาว ความยาวคือ
เก้า
9 ก็แทนค่าไปเลยคูณ กับความ
สูง
สูงของรูปที่หนึ่งคือ
3.5
ตรงนี้นะคะ 3.5 อย่าเพิ่งทำนะ ฟังก่อน บางทีทำข้อหนึ่งไป teacher พูดข้อหนึ่งก็ไม่ได้ อ่ะ ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วรูปที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปคูณกันต่อ ต่อมารูปที่สอง สูตรเดิม
กว้าง
กว้างคือ
ห้าห้า
5 นะคะ กว้างก็คือ 5 นี่แหละ ต่อมาคูณ
ยาว
ความยาวของรูปที่สองคือ
เก้า
9 นะคะ ยาวเท่ากัน ต่อมาคูณ
ความสูง
ความสูงของรูปที่สองคือ
3.5
ตรงฝั่งนี้นะคะ คือความสูงเท่ากัน แสดงว่าสองรูปนี้มันเป็นยังไง
เท่ากัน
เท่าไหมคะ
เท่าค่ะ
เท่าเพียงแต่ว่ามันมีลักษณะเหมือนซ้อนกันสองรูปใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ อ่ะ look at picture number 4 มาดูข้อที่ 4 ก่อน ในลักษณะดังนี้น่าจะแบ่งได้กี่รูป
สามสาม
น่าจะแบ่งได้กี่รูป
สาม
อ่ะ แบ่งยังไง
อันนี้อันหนึ่ง
อ่ะ ตรงนี้คือหนึ่ง อ่านี้ได้หนึ่งรูปแล้ว แล้วก็
ตรงนั้นหนึ่งลูก ตรงนั้นตรงนั้น
นี่นะคะ ตัวนี้เป็นรูปที่หนึ่ง ตรงนี้รูปที่
สอง
สองและรูปที่
สาม
สามรูปนะคะสามรูป สูตรเดิม
กว้างคูณยาวคูณ
รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปนี้ต้องหาสามครั้งเลยนะคะ อ่ะ clap one look at whiteboard don't write ยังไม่เขียนนะคะ รูปที่หนึ่ง นี่นะคือรูปที่หนึ่ง ซึ่งรูปที่หนึ่งความกว้างคือ ความกว้างคือ
4 เซนติเมตร
บางคนดูเป็นแล้วนะคะถูกต้องความกว้างคือ4ความยาวคือ
3 เซนติเมตร
3ก็จะได้4คูณ3ความสูงคือ
4 เซน
เท่าไหร่
6
เท่าไหร่คะ
6
6สูงเท่ากัน จบไปแล้วรูปที่1มาดูรูปที่2รูปที่2กว้างคือ
4
ใช่ไหม
ใช่ ใช่
กว้างคือ
2
2คูณยาวคือ อะไรคะ ยาวเท่าไหร่
ไหนสัก ยาว
teacher เขียนครบไหม ตัวเลข ครบนะ
ยาว
ครึ่งของ7ไหมคะในดูในหนังสือไม่ต้องดูในของ teacher teacher อาจจะวาดแบบไม่เป๊ะตามหนังสือ ครึ่งไหมคะ
ครึ่ง
ครึ่งของ7ไหม
ครึ่งค่ะ
คือ
3.5
3.5 ปากกาไม่เอาต่อ3.5 ความสูงคือ
6
6ค่ะ ยังไม่หมดยังเหลือรูปที่3กว้างคือ
4
แน่นอน4นะคะความยาวคือ
3
ด้านล่างนี่นะ
3
3คูณความสูงคือ
6 6 6
ได้ครบแล้วนะคะ หาทั้ง3รูปเสร็จแล้วก็นำคำตอบทั้ง3มา บวกกันนะคะโอเคลงมือทำเดี๋ยว teacher แก้ไขข้อมูลนะคะข้อที่4นะคะ student ที่เรียนออนไลน์ ข้อที่4เนาะรูปที่2เมื่อกี้ที่ teacher บอกไปว่าความยาวที่เราเดาเอาคิดว่าประมาณ 3.5 นะคะไม่ใช่มันคือ4เพราะอะไรเพราะว่าความยาวทั้ง2รูปก็คือรูปที่2และรูปที่3ที่เขาให้มาคือ7ใช่ไหมคะแล้วความยาวของรูปที่3เท่ากับ3เซนติเมตรเพราะฉะนั้น7ลบ3ก็เหลือ4ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความยาวของรูปที่2จะเท่ากับ4นะคะจะได้2คูณ4คูณ6ดังนี้นะคะ